ทางด้านของสภากรุงเทพมหานครค่ะก็ได้จับมือกับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมอบทุนการศึกษาค่ะในโครงการพี่ให้น้องและโครงการชมรมถนนปลอดภัยค่ะ นายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือค่ะสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตห้วยขวางฐานะโฆษกสภากรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมโครงการพี่ให้น้องและโครงการชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษาหรือว่า อาร์ วี พี Road Safety Camp โดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะเข้าร่วมด้วยณห้องประชุมโสตทัศนศึกษาโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญเขตห้วยขวางกิจกรรมโครงการพี่ให้น้องและโครงการชมรมถนนปลอดภัยในสถานศึกษาได้รับความร่วมมือร่วมกันค่ะระหว่างคณะศิษย์เก่าโรงเรียนจันหุ่นรุ่นที่ ยี่สิบเก้า และเครือข่ายภาครัฐและเอกชนในการสนับสนุนมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดีประพฤติดีแต่ขาดทุนทรัพย์มอบเงินผู้ชนะเลิศการจัดบอร์ดรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนมอบหลอดไฟและโคมไฟประหยัดพลังงานพร้อมติดตั้งระบบส่องสว่างในจุดที่แสงสว่างไม่เพียงพอรวมทั้งมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเช่นกิจกรรมวงโยธวาทิตการฝึกซ้อมของนักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนนอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมการอบรมให้ความรู้เรื่องกฎการจราจรการขับขี่ยานพาหนะให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุพร้อมทั้งยังมีตัวแทนนักเรียนขึ้นมาเล่าประสบการณ์ตรงที่เกิดอุบัติเหตุจากรถเนื่องจากความประมาทเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้รับฟังนั้นได้เกิดความตระหนักเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยค่ะ